สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนจ้า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาจอบเบิ่งบักโมอีกค่ะพี่น้อง ยังบ่ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วพี่น้อง ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องโบว์ แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ยืนอยู่สวนบักพริกนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกหยังดอกค่ะพี่น้อง ปลูกบักพริก แล้วก็บักโมนี่สองแถว เอาไว้กินพี่น้อง แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขายค่ะม่วนน่ะ ไปเบิ่งบักโมหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง พันธุ์เยอรมัน เริ่มจากพันธุ์บ่เยอรมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พันธุ์อิหยัง ปาปิโดหรืออิหยังนี่ล่ะ โดโดนี่ล่ะ <laughs> ปุกละ 900 ค่ะนี่ นี่ หนึ่งลูก พาพี่น้องมานับหน่วยบักโมพี่น้อง นับไว้ นับไว้ ดอกหลาย กำลังเป็นดอก เป็นหน่วย บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง บ่ได้ใส่กันสั่นพี่น้อง ก็พยายามสิบ่ให้พี่น้องลายตาเนาะ นี่มือบักโมบ่ทันเหี่ยวนี่ เฮาก็เริ่มเป็นค่ะ เป็นหน่วยประมาณ บ่ทันได้พอกินดอก เพราะว่า น่าจะบ่ทันสุกดอกพี่น้อง เป็นประมาณ 20 วัน เริ่มจากเป็นดอกเป็นหน่วยเนาะ ถ้ามือมันเหี่ยวเนาะ เพิ่นว่า มือเหี่ยวนี่จั่งสิได้แม่นสุก ก็สิประมาณนี้จักมื้อพี่น้อง สาวโบก็บ่ฮู้เนาะ ก็สิมาเคาะเบิ่ง มาเบิ่ง อันขวัญเบิ่งมือมันล่ะว่ามันเหี่ยวบ่ นี่ก็เริ่มเป็นหน่วย สองแล้วเนาะ สาม สี่ สี่หน่วย ห้าหน่วย <laughs> หกหน่วย เจ็ดหน่วย โอ้ เป็นเฮียงกันเลยค่ะตัวนี้ สองหน่วยเฮียงกันเลย เจ็ดหน่วยอะเนาะ แปดหน่วยจ้า เก้าหน่วย 10 หน่วย 11 หน่วย 11 หน่วย 12 หน่วย เห็นบ่พี่น้องนี่ 12 13 14 15 หน่วยน้อยๆ ก็นับไว้พี่น้อง นับไว้ สิพอได้เจาะบ่ ขายนำอยู่พี่น้อง กินบ่เบิดก็สิขายอยู่ พอได้ค่าปุ๋ยคืนเนาะ ค่าอัน 16 เนาะนี่เนาะ 16 17 18 19 20 20 21 22 23 24 25 นี่พี่น้อง 26 พู้น อยู่ข้างคันแทพู้น หดสวนแล้วมั่งหั้นพี่น้อง เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย 25 26 27 28 29 อ่ะ 30 31 โอ้ หลายอยู่ดอก 32 33 บางหน่วยพี่น้องก็สิบ่เห็นนำเนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่วยใหญ่พี่น้อง 34 35 36 นี่ จุ่มนี่ จุ่มนี่สี่หน่วย 36 37 38 39 40 พู้น พู้น ทั้งพู้นก็บ่ได้นับนี่ 41 42 43 นี่พี่น้อง 44 45 46 47 48 49 นี่ 50 51 52 53 54 55 นะพี่น้อง 56 57 58 โอ้ย 60 อยู่ดอกพี่น้อง นับบ่เบิดดอก ประมาณ 60 เนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็นหน่วย ยังสิเป็นหน่วยไปอีกอยู่เด้พี่น้อง เฮาก็เป็นดอกเป็นหน่วย อันนี้คือนางเอกของเรื่องนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหน่วยนี่ล่ะ พี่น้องเบิ่ง ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแน่ล่ะบ่ <laughs> สิใหญ่อีกอยู่บ่เนี่ย สิใหญ่ไปหน้าอยู่ตัวเนี่ย พี่น้อง หมากโมใหญ่ พันธุ์เยอรมันนะคะ นี่ บ่แม่น 5 โลแล้วบ่นี่ หรือ 6 โลแล้วพี่น้อง มื้อนั้นถ่ายประมาณ 4 โล เฮ้ย เดี๋ยวสิไปสั่งให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มื้อใดเก็บ รออีกก่อน มือบ่ทันได้ตายอยู่ รออีกจัก 10 มื้อพี่น้อง ฟัง ดังแป่งๆ อยู่บ่นะ ดังเข่งๆ เลยเด้พี่น้อง แต่ว่าย่านมันบ่สุกอะนะ นี่ล่ะ เป็นหน่วยเดียวนี่ มีต้นเดียวนี่ พันธุ์เยอรมัน ม้วนนั่นเอามาปลูกรุ่นนี่ ม้วนที่เป็นหน่วยรุ่น อันปลูกก่อนนี่แม่นพันธุ์เยอรมันเบิดนี่ล่ะ แต่ว่ามันบ่ขึ้นค่ะ นี่เหงามัน มันติดต้นเดียว มันบ่งอก ก็เลยจ่งไว้ ติดต้นหนึ่งก็หดไว้นี่ก็ได้ เอาม้วนใหม่มาปลูกแซม ปลูกใหม่เบิดนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะ ออนซอน เบิ่งเด้อ หนูสิเอามือใส่ให้ นี่มือ หน่วยบักโม ตาออนซอน ปลูกบักโมให้ได้กินหน่วยงามๆ แน่เนาะ นี่ล่ะ แพงไว้กินเจ้าของหน่วยนี่ ขายอยู่พี่น้อง แต่มันบ่ทันได้พอกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขายให้พี่ให้น้องนี่ล่ะ <laughs> บ้านใกล้ชิดติดกันนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปเลาะยากดอก ไผอยากก็มาเบิ่งมาซื้อเอากับสวน ปลูกไว้กิน บ่ได้ปลูกหลายนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่มาเบิ่งใหม่นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อ ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โบว์แฟมิลี่ลาไปก่อน สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ